เติมครบจบที่ Ice Wall โอ้โหกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วครับน้องๆโอ้โห Ice Wall ใหม่นะครับน้องๆเพียงน้องเติมเพชรแค่ 299 เพชรนะครับผมน้องๆไปดูกัน ก็กราบสวัสดีน้องหนูชาว Garena Free Fire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋าชาแนลทุกๆคนเลย วันนี้อยู่กับทางด้านของน้องไข่เน่านะฮะ ลุงนั่นเองนะครับผมไม่ใช่น้องไข่เน่านะฮะเป็นชื่อใหม่ของ ID ใหม่ของลุงเอนะฮะมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่นะครับผม
Okay.
Top Up ใหม่มาไวจริงๆ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับผม ไม่ถามหาเงินลุงกันเลย โอ้โห GM นี่ ไปดูกันนะผมเป็นทางด้านของ Ice Wall ตัวใหม่โอ้โหโคตรสวยเลย นี่โคตรเท่น้องๆโอ้โหเป็น ice wall แบบ ภูเขาไฟ คล้ายๆภูเขาไฟฟูจิเลยใช่บอกไม่รู้นะแต่แบบเหมือนแบบภูเขาไฟญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยโคตรเท่น้องๆ สวยมากๆแล้วที่สำคัญเลยคือเป็นของฟรีนะครับน้องๆนะเพียงแค่น้องๆเติมเพชรครบ299เพชรก็จะได้รับทันทีนะฮะ เดี๋ยวลองขอยืนดูนะฮะนี่ น้องไข่เน่าก็จะถือไอวอลแบบนี้เลยขาวโบ๊ะเลยนะฮะตูดน้องไข่เน่าแล้วครับไอซ์วอลก็ขาวนะครับน้องๆโอ้ยนี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะครับผมแต่จะดูทรงมันเล็กป่ะไม่น่าจะเล็กนะน่าจะใช้งานได้ดีอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปเติมเพชรกันครับน้องๆอ๋อก็เติมที่310เพชรนะครับผมที่89บาทนะครับน้องๆโอเคนะครับพอเติมเพชรเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับไอซ์วอลฟรีกันนะครับน้องๆนี่
Okay.
กิจกรรมนี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่22แล้วก็ถึงวันที่24นะครับผมน้องๆมีเวลาอยู่2วันนะฮะ ไปกดรับของไปเลย นี่แล้วก็จะสวมใส่เข้าไปเลยนะครับผม มาถึงรายละเอียดนะครับผมน้องๆกิจกรรมนี้ลุงจะแจก1รางวัลนะครับผมหากคลิปนี้ถึง500วิวนะครับผมโอ้โหคลิปที่แล้วไม่ถึงแต่จะแจกแต่คลิปนี้ต้องถึง500วิวนะครับผมลุงจะแจก1รางวัลสำหรับไอซ์วอลใหม่นะครับน้องๆแล้วก็ได้เพชรด้วย310เพชรนะครับผมน้องๆขอให้น้องๆทุกคนโชคดีเม้น UID แล้วก็กดติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็ TikTok ไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้าถึง500วิวแล้วลุงจะมาสุ่มแจก1รางวัลนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ขอตัวก่อนนะครับไข่เน่าบ๊ายบาย
Let's warm up.